โยสวัสดีครับอ่ะนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะ หมางงเล่นไปเรื่อยนะครับ กับเกม Dynasty Hero ที่ Server หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด กันนะครับแหมกับทีมฮิลของเรานะ วันนี้เราเลยเปลี่ยนซาวด์แท็กหน่อยนะอ่าเอาแบบเป็น finale นะ เพราะมีกิจที่เขาเรียกว่ายังไงดี เป็นกิจที่แบบว่าทุกคนก็รอคอยนะ หลัง สิบสี่ วันไปก็คือกิจใบแปลงร่างของเรานั่นเองนะครับผมมากดเข้าเกมไปดูกันนะครับผม อืม เป็นเพลงที่ฟินนะ <laughs> โอ้ยเนาะซาวแท็กก็ปั่นเหลือเกินนะครับ มา <laughs> นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ อืมอ่าโผล่มาด้วยท่านอลิซาเบธที่หนึ่งบอกว่าวาซ่านนะอืมนะครับ นี่นะครับ ส่วนวันนี้นะเราก็เลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วนะอ่าใกล้จะได้ลงใต้เกี้ยวนะ แต่ว่ายังลงไม่ได้นะเพื่อนๆ เพราะผมมีแค่ตัวเดียวนะครับมาลงไปนี่ขนมเลยนะ อ่าต่อให้ไม่ลงก็ขนมอยู่แล้วนะ <laughs> แล้วเรามาดูนะครับ อ่ากิจ login สิบสี่ วันเนาะ อ่า อันนี้ login สิบสี่ วัน ผมก็ login ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ รับของเป็นที่เรียบร้อยนะ ได้ตัวทองมาด้วยนะ ตัวหนึ่งอ่า ตัวนั้นผมเอามาไว้เปิดสมุดและทำกลศึกนะครับ มา นี่กิจกรรมแปลงร่างเรานะครับ กดเข้าแอนิเมชันไปเลยนะ อ่ะ เรามี เก้าสิบแปด อันนะ พร้อมนะ พร้อมนะ อ่า กดเลย นั่นไง กดรัวๆนะครับผม เรามาดูกันนะครับ อ่า กิจนี้ถ้าเราไม่คิดมากเนาะ คิดว่าเราได้ทองนะ ที่เหลือเป็นของแถมเนาะ อืม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับ อย่าไปคิดมากนะ ที่เหลือมันคือของแถมเอานะครับ อ่า นะ มาดูผลประกอบการเรานะ เมื่อกี้ได้ขนนกม่วงไปอันเนาะ อืม แล้วก็ได้ใบไป ยี่สิบเจ็ด อันนะครับ อ่า เรากดแลกมาเลยนะครับ เท่ากับเราขาดขนนกม่วงอีก แปด อันเนาะ เราก็จะได้แลกเป็นขนแดงเนาะ ห้า อันแลกเป็นขนส้มอันหนึ่งเนาะ ก็สิบอันเนาะ ขนส้มสอง แล้วก็แลกเป็นขนแดงหนึ่งนะครับ อ่า คราวนี้เราก็ต้องรอเลยนะกว่ากิจกรรมขนแดงจะเข้ามานะครับผม นี่ เดี๋ยวมาดูที่ตัวผมกันดีกว่านะครับ อันนี้นะ เอ่อ ไม่ใช่สิ เราต้องไปดูที่กิจกรรมก่อนดีนะ <laughs> โอ้ยทุกเช้านะ เบอร์เบอร์นะครับผมช่วงนี้นะ อืม อ่า กดให้อาจารย์ไปนะครับผม อืม อันนี้เราก็เอาตื่นนอนแล้วกันเนาะ อืม ก็เพิ่งตื่นจริงๆนะครับ อืม กดให้อาหารนกไปนะครับ อ่ะ อันนี้เราจะเข้ามาเลือกกิจกรรมเนาะ ภารกิจประจำวันของ อ่า ภารกิจครูดีศิษย์เก่งนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นตีบอสนะ เป็นเบสิกพื้นฐาน เพราะมันได้ง่ายสุดนะ และมันสำเร็จได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ อ่า ถ้าคนทำกิจกรรมทุกวันนะครับ หรือคุยกับเพื่อนทุกวัน ผมก็แนะนำอันนี้เนาะ อืม นี่กิจที่จะเข้ามาอีกอันหนึ่ง หลัง สิบสี่ วันนะครับ เป็นกิจหินเนาะ อ่า ทำรูปปั้นนะ อันนี้นะ ได้ของดีด้วยนะ แต่เป็นกิจที่เราในกิลด์นะ จะต้องร่วมใจกันนะ อ่า ทำให้ครบทุกกิจนะเห็นไหมของแต่ละอันนะแต่ละ step ดีมากเลยนะเพื่อนๆอืม ได้ทั้งทองนะได้ทั้งซุนชิวจ้านกัวนะอ่านี่เห็นไหมได้ดาวมาด้วยนะแล้วก็สุดท้ายจะเป็นหินดิบนะครับอ่าถ้าครบแสนสองเนี่ยเห็นไหมหินปูนเราจะได้สามคะแนนเนาะแล้วก็หินแกรนิตห้าคะแนนนะครับแล้วก็หินอ่อนเจ็ดคะแนนนะครับผมอืม เพื่อนๆก็พยายามทำให้ครบนะแต่ว่า rate ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะรีทุกหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะมันก็จะรีภารกิจให้เราทำนะอ่าอันนี้ถ้าเรา ทำได้ครบนะมันก็ ถือว่าดีต่อตัวเราไม่พอดีต่อกิลด้วยนะอ่า ค่าบริจาคเราเนาะอืมมา ต่อไปนะครับผมเราก็มาดูที่ตัวแล้วนะอันนี้เราจะมาดูที่ตัวนะครับ ซึ่งแต่ตัวของผมนะก็เจ็ดห้ามาแล้วอืมเรามาทะลวงกันเลยนะเริ่มจากหัวโตนะล่า skill หนึ่งครั้งเมื่อตุยเย่นะครับผมอ่าอันนี้ดีนะ อืมถือว่าตายไม่เสียเปล่านะตายแล้วยังฮิวให้เพื่อนได้อีกนะ <laughs> โอ้ยจะดีบ่นออ่านี่เล่าปีนะครับอ่า ฟื้นฟูโทสะหนึ่งแต้มในอ่า แล้วก็นี่เหมือนกันนะครับ ของเล่าปีเมื่อกี้คือ โจมตีทั่วไปเนาะฟื้นฟูโทสะแต่ว่าของซุนฮกเมื่อไล่ skill จะฟื้นฟูโทสะตัวเองนะครับอ่า ดีต่างกันเนาะสองตัวนี้นะครับแต่ความถึกคือเหมือนกันนะและฮิวแรงพอๆกันนะครับ อ่าส่วนตัวหลักเราต้องถอดตัวใบแปลงร่างออกก่อนนะก่อนที่เราจะ อะไรนะทะลวงนะเพราะว่าตัวเนี้ยตัวหลักบวกแปดอ่ะขุนพลออกทัพบวกโจมตีแปดร้อยเลยนะอ่าแล้วก็ เอช พี บวก ห้าพัน แปดร้อยห้าสิบ นะอันนี้คือ buff ให้ทั้งทีมที่ลงทีมนะอ่าถือว่าเป็นตัว support อีกตัวหนึ่งนะตัวหลักนะ อืม ไม่ damage จ๋าไม่ defense จ๋าและก็ ไม่ได้ support จ๋าเกินไปนะคือ rate กลางๆเลยนะตัวหลักอืม อ่าส่วนโหดเหี้ยมนี่ผมบอกตั้งแต่ต้นอ่าคลิปก่อนๆแล้วนะที่เอาลงไว้ทำไมนะอันนี้ไว้เผื่อเลยนะ อืมแล้วเราก็นะมาทำเกษตรกรรมนะ เขาเรียกว่าขุดน้ำเนาะทุยไม่ใช่ ตักน้ำเออดูดน้ำแล้วแล้ว <laughs> อ่ะมาแล้วเราก็รดน้ำผักไปอันนี้นะเราก็ลงมาดูนะครับผม ว่าเราขาดเหลืออะไรนะอ่าเราเออแต่ก่อนอื่นเราต้องหาหินดิบก่อนนะเพราะเรามีทองแล้วอืม พอมีทองแล้วเริ่มอู้ฟู่นะอ่าฟังเสียงเพลงไปแล้วก็อืมฟินนะครับผม <laughs> โอ้โหเสียงซาวด์แทร็กฟินมากนะครับอ่ะกดมาเลยนะครับแล้วก็ไปเลือกที่หินโจโฉนะครับผมอืม อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นหาหีบก่อนนะหาหีบไม่เจอนะครับผม <laughs> อ่านี่เจอแล้วกดมาเลยนะครับโจโฉนะครับอืม นี่นะเรามาลุ้นกันนะครับเรียบร้อยครับอือหือส้ม อืม ไม่เป็นไรนะครับส้มอันนี้ก็ หินดิบส้มอันนี้นะ มันจะบวกป้องกันบวกเกราะป้องกันนะตอนต้นเกมอย่างเดียวเนาะอันนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีก็มันก็ดีนะแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะอืมเพราะว่า มันบวกแค่ ตอนต้นเกมเท่านั้นนะอืม อ่า เดี๋ยวต้องรอโจโฉเราเนาะน่าจะประมาณสิ้นเดือนแหละถึงจะบวกแปดได้เนาะอืม อ่าอันนี้นะเราก็จะทำตัวเล่าปีก่อนนะ เล่าปีจะเป็นแดงขั้นหยกขั้นแดงหยกขั้นสองนะอ่า เดี๋ยวเราค่อยทำนะแต่เราจะทำตัวแรกเลยคือเล่าปีนะครับผม อืม มาเห็นไหมเพื่อนๆในกิวนะ มันขึ้นมาเลยนะเราได้หกร้อยหกสิบหกตำลึงสองครั้งเนาะแล้วก็ขนนกม่วงอันนึงนะครับผม อืม ท่านอาฟูอัดหนักเลยนะครับผม <laughs> ใจเย็นๆนะท่านเออ <laughs> แต่ก็ดีนะเรามีคนแบกกิวนะอ่าจะได้ช่วยเหลือกันนะเพื่อเผื่อเกิดศึกในเหมืองเนาะอืมแต่อันนี้ เซิร์ฟนี้ถือว่าสงบนะผมชอบนะเพราะว่าเออทุกคนก็เล่นแบบ friendly นะแล้วก็เป็นมิตรกันมากเลยนะครับผมอ่า ส่วนเมื่อกี้ที่ผมเอาเวลาลงมาดูไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวผมต้องรีบไปซักผ้านะเออโดนภรรยาที่บ้านใช้นะ <laughs> โอเคไม่รู้ออกคลิปได้ป่ะเนาะอันนี้ <laughs> เอานะขำๆนะครับผมอ่าต่อไปเรามาดูโอ้เมื่อเช้าก็โดนหวดไปแล้วนะครับผมอืม อืมเสียดายเนาะไตเกี้ยวนะเราลงไม่ได้จริงๆนะอืม ของก็ไม่มีนะอืม นั้นเดี๋ยวลองไปไปหมุนไอ้ร้านสัตตาดูนะเผื่อได้เศษมาอีกห้าอันนี้ลงได้เลยนะอ่าถ้าเราได้อีกห้าอันเท่านั้นนะเศษนะอืม อ่ะเราหมุนไปเลยนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะอืมพร้อมพังฟังซาวด์แทร็กแบบฟินๆไปนะครับผมจากหมางงนะครับ <laughs> อ่ะ แต่มองไปมองมาซาวด์แทร็กเหมือนมันปั่นมากเลยนะ <laughs> ตอนนี้เริ่มเริ่มปั่นเริ่มปั่นตัวผมเองนะ <laughs> ไม่โผล่เลยเหรอโอ้โห อือหือยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีกนะครับเนี่ยโอ้ยช่างมันไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรารอวันถัดไปเนาะเราก็มาสุ่มเอาเห็นไหมขาดอีกห้าเศษเองอ่ะ นะ ไปถึงด้านแปดสิบแล้วเหรอโอ้โหนะ อ่ะเรามาดูกิจ งานเลี้ยงฉลองเรานะไอ้ไม่ใช่งานเลี้ยงเอ่องานหม้อไฟแล้วนะอันนี้เราก็ อยู่ที่อันดับที่ยี่สิบเนาะอันนี้เราก็ไม่ได้ซีเรียสกันนะเพราะรอบแรกเราคุยกันแล้วเนาะเราจะดองอย่างเดียวนะครับผม เพื่อไปอัดรอบสองนะครับอ่า นะแล้วต่อไปนะก็ได้ เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วนะครับผมอ่ะสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ ฝากเพื่อนๆไว้นะท้ายคลิปนี้ก็คือ ผมต้องรีบไปแล้วไปทำงานบ้านต่อนะครับผมอ่ะแล้วสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับผมนะครับแล้วก็ ขอขอบพระคุณ อ่า เพื่อนๆทุกคนเลยนะที่เข้ามากดถูกใจกดไลค์กดติดตามให้นะอืมอันนี้เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมเลยนะอ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเนาะไม่ค่อยมีอะไรมากนะอืมแต่เพียงแค่อยากมาเปิดซาวปั่นๆให้เพื่อนฟัง <laughs> อันนี้แค่นั้นเองนะครับ และผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ